6980
ท่านทั้งหลายอาจจะได้ยิน สมเด็จพระบรมราชินีท่านให้โอวาทลูก
เฟอร์นิเจอร์ราคาถูก
แล้วก็เราก็
ได้
ให้โอวาท
มีคุณภาพและมีส่วนร่วม
ข้าราชการข้าราชการที่อยู่ในที่นี้ประชาชนทั่วไป ว่าทำอะไร
โทรศัพท์
ถ้าทำดีก็ปลาบปลื้มกัน ถ้าทำไม่ดีพิจารณา
อำเภอเมืองเชียงใหม่
ตัวเอง
053 352
ว่า ไม่ดี
ดร.
เว้นไว้
สิงหกุลประกัน
ดังนี้ที่ควรจะเป็น พวกนี้ก็ประชาชนเหมือนกัน
ท่านผู้ฟังครับกลุ่ม963
พวกนี้บางคนบางทีเขานึกว่าไม่เป็นประชาชน ที่จริงก็เป็นประชาชนเหมือนกัน
ร่วมเดินทางสู่ธรรม
ถู
อำเภอสวนผึ้ง
กให้โอวาทเหมือนกัน
เพื่อฟื้นฟูสุขภาพด้วยทาง
คนก็ว่าไม่ได้ให้โอวาท
แค่ร่างกายและ
ไม่ได้ให้โอวาทตรงนี้
ผู้ธรรมชาติ
คนก็ว่า
จากนี้นำท่านทำบุญที่วัดป่าภาวนาวิเวก
ให้โอวาทจน เสียงแหบ
นำท่านทำบุญไหว้พระและสักการะพระแม่กวนอิม
แล้วก็
รวมทั้ง
ถ้
ที่วัดเขาอีซ่าน
าไม่จะฟัง ก็เป็นเรื่อง
วันอาทิตย์
ของเขา
ธันวาคม
เหมือนกันถ้าให้โอวาท
ณ ศรีเกียรติกาย
ท่านทั้งหลาย
ที่
ไม่ฟัง
9
จน เราเสียงแหบก็ไม่เป็นไรท่านเดือดร้อนเอง ท่านเดือดร้อนจริงๆถ้าสมมุติให้โอวาทแล้วก็ท่านไม่ฟัง
023329116
ท่านต้องเดือดร้อน
72629
แต่ว่าถ้าฟัง ไปคิด
2629
ก็เชื่อไม่ใช่มาอวดว่าพูดดี ว่าพูดถูกต้องทุกอย่าง
สถานีวิทยุ
แต่ว่า
ธรรมะที่
พยายามอย่างน้อยที่จะพูด
ในระบบ
ให้ดีให้คนคิด
963 กิโลเฮิรตซ์จากยา
คำว่าบอกว่าให้แต่ละคนคิด
เทพ
ดีๆก็
ต่อจาก
ไม่เสียหายอะไร
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เพราะว่าทำให้
เสนอรายการ
งานที่ท่านทำท่านเป็นผู้ใหญ่ผู้โต
พระมหาไพเราะ
งานผู้ใหญ่ผู้โตทำ ก็ทำให้มีเกิดประโยชน์ กว้างขวางออกไปได้ ถ้าคนนี้ไม่ได้ถือตัวว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้โตทำอะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนัก แต่ผู้ใหญ่ <coughs> ผู้โต เป็น จะทำให้เกิด ผล แก่คนอื่นมากมาย